อ้าวลุงชื่ออะไรครับ
ลุงดวงครับมาเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดครับ
เออเป็นประธานสภาองค์การบริหารตำบลสำริดนะครับ วันนี้มาที่สวนลุงล้านมาทำสวนอยู่ที่
ครับผม อ่าดงบางครับ
เออทำสวนมันอยู่ที่ดงบัง แล้วก็พาคนงานมาเอารุ่นมัน
ดงบาง
แล้วก็แวะมาชมสวนลุงล้านนะครับเออช่วงเอ่อพฤศจิกานะครับ
ชมสวนลุงล้านครับผม
วันที่หนึ่งพฤศจิกานะครับ ผมเป็นทำไมถึงรู้จักสวนลุงล้านครับนี่
ผมดูในเพจครับ
อ๋อดูในเพจกับ YouTube
แล้วก็ดูลงครับ YouTube
อ่า YouTube ก็เลย
อ่า
วันนี้ตามมาถึงสวนเลยเออ
ตามมาถึงสวนเลย
ที่ถืออยู่เป็นพุทราหิมะขาวลูกใหญ่ไหมครับ
ครับ ใหญ่ครับ
เออ ลูกใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยครับเนี่ย
กำเต็มไม้เต็มมือเนาะ
เต็มไม้เต็มมือเลย
เออนี่เต็มไม้เต็มมือนะครับนี่
เออเต็มไม้เต็มมือเลย
นี่ยังไม่แก่นะครับถ้าแก่สีผิวจะเอ่อเปลี่ยนเป็นเหลืองนิดๆนะครับ
ครับ
อมอมเขียวอ่อนๆ ออกไปทางเหลืองนะครับจะจะหวานมากนะครับ
อ๋อ ครับ
ช่วงช่วงปลายธันวามกรานะครับ
เดี๋ยวผมมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง
ได้ลุงดกไหมนี่ลุงดกไหม
ดกครับ
เออดกนะเออลุงยืนยันดกนะครับ
โอ้ดกมาก ดกมากเลยครับ
เออไปเดี๋ยวเดินไปดูทางนู้น มีอะไรก็ถามได้นะครับ <laughs> ลุงก็เพิ่งศึกษาเหมือนกันนะครับ
เพิ่งศึกษา
นี่นี่ลุงมาดูกิ่งนี้นั่นน่ะหักแล้วน่ะ
โอ้โหโอ้กิ่งหักเลยครับนี่
เออกิ่งหักแล้วนั่น
โอ้ความดกของมันครับนี่
กิ่งหักไปแล้วนะครับนี่
เออกิ่งหักเลย
นะครับกิ่งหักแล้วนะเพราะว่าไม้ไม้ที่ค้ำหักนะครับ
กิ่งหักเลย หักไม่ไหว
นี่ดูลูกราบกับพื้นนะครับ มันดูดิครับ กิ่งมันหักนะครับ
กิ่งมันหักลูกมัน
ลูกมันใหญ่น้ำหนักมันเยอะ
ดูครับเนี่ยไม่ใช่โม้ <laughs> โอ
ไม่ใช่โม้นะครับนู่นลุงมากับหมู่คณะอีกหลายคนนะครับห้าหกคนนะครับห้าหกคนเออเดินไปดูป้าหน่อยเดินไปดูทางนู้น
้
เขาถ่ายเองเขาเห็นเองหมด
เอา
ก็เห็นก็อยากให้เห็นแต่ก็เลยถ่าย เดี๋ยวพาไปดูพุทราป่าฝั่งนู้นที่ที่ยังไม่ฝรั่งก็เหมือนกันเนี่ยลุงไอเนี้ยลงฝรั่งขี้นกเห็นไหมน่ะต้นแถวนู้นน่ะขี้นก
อ๋อเอาคลิปฝรั่ง
ขี้นกอันนี้อันนี้เปลี่ยนแล้วเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเป็นหงจวนแล้ว
อ๋อหงจ้วน
แต่ว่าแถวนู้นน่ะไอ้ขี้นกนั่น
อืม โอ้ขี้นก
ขี้นกแล้วก็มาเปลี่ยนสายพันธุ์เอาทีหลัง
แล้ว อ่าแล้วลุงก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายพันธุ์เอาทีหลังใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ใช่มาเปลี่ยนสายพันธุ์เหมือนกันกับพุทราเลย
ครับ
เหมือนกันกับพุทรามาจากพี่ไม้
เมื่อก่อนเป็นสวนมัน
พี่ไม้ก็ ตรงไปตรงเส้นหนองกี่ไปนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนี้พันธุ์อะไรครับในรูปต่างๆเนี่ย
ห้วยแถลง อันนี้ก้นแหลมสุโขทัย
ใบ อ๋อโกแลมสุโขทัย
พอดีได้มาสี่ต้นส่งไปให้ไต้หวันสองต้นเหลือไว้สองต้นก็เลยปลูกไว้ดูจะเปลี่ยนสายพันธุ์แล้วแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ติดก็เลยปีหน้าค่อยเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
ใบแหลมๆนะครับก้นแหลมสุโขทัย
อันนี้ก็กิ่งหักลูกดกละมั้งนี่
มันขวางทางก็เลยตัดออกครับ
อ๋อ
<laughs> พุทราเกาหลังเบอร์หนึ่งพุทราห้าสิบนี่
เออ
เนี่ยครับอันนี้ก็กิ่งหักนี่
อืม
กิ่งหักเลย
ไงคำกันฮัก
ทำจนหัก
ดูครับนี่ดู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 ครับนี่
ป้าบอก ลูกเท่ามะนาวนี่
นี่
นี่ก็กิ่งหักนะครับนี่หักเลยนะครับ
กิ่งก็หักนี่
แล้ว
ไม่ค้ำนี่หักแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวต่อไปลุงหลานก็คงจะกางมุ้งแล้ว
กลางมุ้งครับนี่
เปลี่ยนแรงงานแล้วเนี่ย
ลูกใหญ่ เดินไปเลยแทงน้ำหน่อยมีมีพุทรากำลังทำใหม่
กลางมุงกลางมุงแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องหัวใช่ไหม
ครับ กลางมุ้งก็ไม่ต้องห่อครับ
เหมือนสวนลุงอินนะเหมือนสวนอินวังน้ำเขียวน่ะ แต่นั่นเขาเป็นพุทรานมสด
นมสดมันพันเก่าแล้วครับลุง
ครับผมว่ามันเก่าผมมาดูคลิปผมเห็นผมสนใจเลย
นู่นไอ้ไอ้พุทราป่าอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ
นะ พุทราหนาม
อันนี้ ทางสวนเนี่ยจะ
เปลี่ยนสายพันธุ์
เปลี่ยนสายพันธุ์ใช่ไหม
ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่มีเวลาเปลี่ยน
อ๋อ
มีเวลาก็เปลี่ยนยังไม่มีเวลาก็ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนี่จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะลุงสามแถวแถวแรกเบอร์สิบเอ็ด
<laughs> อ๋อเบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ดที่แถมให้ลุงไปต้นหนึ่งเนี่ย
แล้วที่ทำจริงๆเนี่ย ดูแล้ว พันธุ์ไหนที่มันดี
มันผมว่ามันก็ดีทุกพันธุ์นะมันอร่อยทุกพันธุ์เลยของไต้หวัน
ดีทุกพันธุ์ ของน้ำอ้อยก็ดีของ
เนี่ยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย
อ๋อ
มันมันไอ้นั่นลุง อันนี้มันจะร้อยกว่าวันหลังดอกบาน
อ๋อ
พอเก็บเสร็จ มันเก็บสิบสองได้ต่อ
อ๋อ
เก็บสิบสองหมดเก็บสิบเอ็ดได้ต่อเพราะว่าสิบเอ็ดมันร้อยห้าสิบร้อยหกสิบวัน
อ๋อ
ผมก็เลยเออมันน่าจะต่อเนื่องกัน
อ๋อ
อันเนี้ยเพิ่งเพิ่งทำตอนมกรานี่เพิ่งเปลี่ยนสายพันธุ์ตอนมกรานี่
มกรา อ๋อ
นะครับ
อันนั้นพันธุ์อะไรอ่ะ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
เบอร์สิบเอ็ด
พุทราน้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ดนี่
อืม น้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ด
ต้นนี้ยังไม่
อันอันที่ลุง
ปุ๋ยสิบห้าสิบห้านะป่ะ
อันที่ลุงแถมให้ผมใช่ไหมสิบเอ็ดหรืออะไร
ใช่ใช่ครับสิบเอ็ด
อ๋อ
นี่อันนี้เนี่ยเพิ่งทำนี่เห็นไหมลุง
อ๋อเพิ่งทำ
นี่เปลี่ยนสายพันธุ์นะอันนั้นติดแล้วนั่น
แล้วพวกแดงอินเดียล่ะเห็น
แดงอินเดียอยู่นี่ครับนี่
อ๋อแดงอินเดีย
แดงอินเดียมาสิ
มีทุกสายพันธุ์
แดงอินเดียไม่ได้แถมให้ลุงเลยลุงมาคราวหน้ามาเอาก็ได้
ครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะแวะมา
นี่นี่มาดูแดงอินเดีย เนี่ยนะครับ กำลังเข้าสีนะลุง
โอ้แดงอินเดีย
นั่นน่ะสองลูกนั้นกำลังเข้าสี
โอ้ก็สี
นี่อันนี้เริ่มเข้าสีแล้วนี่
นี่แดงอินเดีย
เออเข้าสีบ้างแล้วตรงหัวมัน
อืม แดงอินเดีย
เอ้ยนี่ลูกนี้สวยนี่ลุง
อืม
ลูกนี้สวยนี่
เริ่มแล้วอุ้ย
นี่
จะไปจะได้จะได้
<laughs> กำลังเข้าสี
นี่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 สวยนี่ลูก
ครับเออลูกนั้นน่าจะเก็บได้แล้วมั้งนะ
โอ้แมงวันทองเหรอ
<laughs> ส่วนแมงเจาะ
ก็บอกให้เก็บแบบนี้นี่
เริ่มหนอนเจาะแล้วมั้งนั่นน่ะ
นอนนอนเนี่ย
เออ
นี่ผล
วันทองเจาะแล้ว
ครับ
โอ้มันได้แต่เจาะ
อ๋อ
โอ้ยเจาะนะปลาไม่ห่อก็เจาะก็กลางมุ้งเอา ต้นนี้เพิ่งทำทีหลัง
อันนี้มันจะของไหมเนี่ย
มันเพื่อนบ้านครับ
อ๋อเพื่อนบ้านอันนี้ภาษาป่า
พุทราป่ายังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
ตอนแรกก็เป็นพุทราป่าทั้ง
นี่
สวนนั่นแหละลุง
แล้วแกก็มาสับยังไง
เออมาถาม
ผมเปลี่ยนเอา
อ้าวก็มาเปลี่ยนเนาะ
เนี่ยพุทราป่าดูหนามมันเยอะ เยอะ
ผมดู YouTube ของลุงแทบ แทบจะทุกคลิปแล้วไป
นี่แหละครับ ลองทำตามดูครับ
ลองทำตาม
อันนี้ก็แดงอินเดียนี่ลุง
เอาแดงอินเดีย
แดงอินเดีย โอ้
ใช่
ใช่ครับ แดงอินเดีย
อืมนี่ นี่เราไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยใหญ่นะนี่พอปีนึงเจ็บหน่อยเพชรก็ตัด
เนี่ย มันจะออกสีแดงเวลาโดนความหนาว เขาเรียกพุทราแดงอินเดีย
อืม
อืม
อืม หนอนเจาะแล้วมั้งนั่นอ่ะ
นอน
หนอน
อันนี้ก็แดงอินเดียนี่ อย่างดกเลยป้าบอก
<laughs> อย่างดกจริงๆ <laughs> ดกแซ่เนี่ย ภาษาโคราช
มันมัน
ดกแซ่เนี่ย
มันช่วยผสมเกสรให้กันป้า นี่เนี่ย
ดกแซ่เนี่ย
ปลูกต้นพุทราห้าสิบไว้
อ๋อ
เป็นระยะระยะมันก็ผสมเกสรให้กัน
อืมพุทราห้าสิบ
ครับ อันนี้ต้นปีที่สองนี่ ถ้าปีที่สามนี่จะจะให้ผลผลิตเต็มที่
อืม
เนี่ยโดนแดดเผามันขวางตะวันแล้วมัน
อืม
มันอยู่ในถุง
ดูดูลูกด้วยนะ
นี่ลงดูลูกนี่ดิ นี่
อืม อืมวัว
ดันถุงออกมาแล้วเนี่ย
พอปันไหน
ถุงจะขาดแล้วเนี่ย
อ่าพอปันอะไรนะเขาเรียกอะไร เอแอปเปิลเนาะแอปเปิลแอปเปิลนี่
แอปเปิลเนี่ย ดูป้าคนห่อเขาไม่เด็ดลูกทิ้งเนี่ยเขาก็
เอา
สี่ลูกห้าลูกเขาก็จุ่มกันห่อกัน
ตามตามมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเด้อกล่องเราไหนกล่องเรา เนี่ยลูกแอปเปิลเลยเนี่ย
ถามเด็ก
ตรงละโอ้โห
หมอไปหมด
แกไม่เด็ดลูกทิ้งนะกิ่งมันผมจะมาแนะนำนะครับพุทราหวานไต้หวันพันธุ์กระแสหลักของตลาดไต้หวันในปัจจุบันนี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทรา ชุนชุนเสนะครับชุนเสมี่เจ้านะครับนี่ ชุนเสมี่เจ้าลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ปลูกในกระถางนะครับปลูกในกระถางนะครับ ชุนเสมี่เจ้ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับอันนี้อ่านว่าชุนชุนเสมี่เจ้านะครับก็คือ พุทราชุนเสนะครับพุทราหวานชุนเสนะครับ ก็อันนี้มันก็จะบอกว่า เสมี่เจ้า นะครับ เสมี่เจ้าหวานสูผินจงนะครับก็คือ เป็นพุทรา เสมี่นะครับที่ที่เป็นจัดเป็นพันธุ์หนักนะครับเป็นพันธุ์หนัก ฉานเลี่ยงเกาก็คือนี่ครับ ฉานเลี่ยงเกาก็คือผลผลิตสูงนะครับ จื้อเถียวเชิงจาง ไข่นะครับก็คือ เอ่อเจริญเติบโตเร็วนะครับ ผีปัวก็คือเปลือกบางนะครับ โร่จื้อซี่หลูเสก็คืออ่า เนื้อละเอียดดุจหิมะนะครับ ชิงโท่ตัวจือเซิ่งสุยหลีก็คือหวานกรอบอร่อยฉ่ำน้ำนะครับยิ่งกว่าลูกแพรนะครับ เถียนตู้เก้าก็คือหวานนะครับ กัวโร่ชิงโท่ก็คือเนื้อใสสวยงามนะครับ เอ่อโย่เชิงเป้าจ้ามี่จ๋าวก็คือ อ่าบ้างก็เรียกว่าพุทราระเบิดนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันมันลูกเข้าระเบิดนะครับอ่าเป็นเพราะว่าเรากัดแล้วมันมีน้ำกระจายระเบิดออกมาจากปากนะครับเขาก็เลยว่าเรียกว่าพุทราเป้าจ้ามี่จ๋าวนะครับอันนี้ก็คือพันธุ์กระแสหลักตัวแรกตัวแรกนะครับ นี่แก่แล้วนะครับ ผิว ก็ปลูกในกระถางก็ได้กินนะครับนี่ มีลูกนะครับ กำลังออกมาอีกนะครับ ครับมาดูพุทราหวานพันธุ์ตลาดกระแสหลักตัวที่สองนะครับ เป็นพุทราเสเทียนหวางนะครับเส เสเทียนหวางนะครับ พุทราเสเทียนหวางก็ ต้นนี้ปลูกในกระถางนะครับก็กำลังติดลูกเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ดกทั้งทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุนเสมี่จาว เสเทียนหวางนะครับนี่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะรู้เคล็ดลับในการทำให้เขาดกนะครับก็ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของพุทรา เสเทียนหวางนะครับผมขึ้นรูปให้ดูนะครับพุทราเสเทียนหวางนะครับก็ ในใบก็จะเขียนว่าเสมี่จิ้นเจปานก็คือ พุทราเสมี่ที่อัปเดตเวอร์ชั่นขึ้นนะครับกัวชื้อเกิ้งต้าก็คือผลขนาดใหญ่นะครับข้างปิ้งลี่จีชี่โฮซื่อยิ่งลี่เกิ้งเฉียงนะครับก็คือต้านทานต่อโรคได้ดีแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีนะครับกัวโร่ชิงโท่นะครับก็คือเนื้อใสสวยงามนะครับผีปัวผิวบางนะครับเถียนตู้เกาก็คือหวานมากนะครับ โร่ซื่อซี่หรูเสก็คือเนื้อละเอียดประดุจหิมะนะครับชิงโท่ตัวจือเซิ่งสูดีก็คือหวานกรอบอร่อยฉ่ำน้ำ ยิ่งกว่าลูกแพรนะครับเออเกิ้งง่ายชูฉุนนะครับก็คือวางบนแผง ตลาดได้นานได้หลายวันนะครับอันนี้ก็คือพุทราเสียเทียนหว่างเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายนะครับพุทราเสียเทียนโฮนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบของเสียเทียนโฮนะครับ เสียเทียนโฮนี่คือตัวล่าสุดเลยนะครับตัวนี้อ่านว่า เสียเทียนโฮจ๋าวนะครับก็คือพุทราเสียเทียนโฮนะครับมืออันอันตัวที่สองนี่คือพุทราเสียเทียนหว่างนะครับ อันนี้เสียเทียนโฮนะครับตัวนี้เขาจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เสียเทียนโฮนะครับแล้วก็เทอร์ซิ่งก็คือลักษณะพิเศษนะครับ เซมี่จาว จาวเซิงผินจงก็คือเป็นพุทราเซมี่ที่แบบเป็นพันเบานะครับจาวเซิงผินจงพันเบานะครับจือจูเซิงจางเกิ้งเฉียงก็คือเป็นพืชที่เจริญเติบโต ได้แข็งแรงนะครับ คายฮวาชีเจียวจาวก็คือ ออกดอกเร็วนะครับ จ้าวฉายโซก็คือเก็บได้เร็วนะครับนี่ป้อมเป็นพันเบานะครับ แล้วก็กัวลี่ ชื่อจ้งก็คือผลกำลังพอดีนะครับผลขนาดพอเหมาะพอเจาะโร่จื้อช่วยก็คือกรอบนะครับเนื้อกรอบเถียนเนี่ยมีความหวานแล้วก็ ซี่จื้ออ่าเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็ เออน่ายชูชุนก็คือ ทนต่อการเก็บไว้ได้นานนะครับอันนี้ก็เป็นพุทรา เสวียเทียนโฮนะครับที่สวนลุงล้านก็ปลูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตเลยนะครับ ทั้งสามตัวนี้ก็คือเป็นพันธุ์ กระแสหลักนะครับที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพันธุ์ตลาดกระแสหลักปัจจุบันของไต้หวันนะครับ ส่วนพันธุ์ในอดีตก็มีนะครับผมลองเอามาสอง สองสายพันธุ์นะครับก็จะมีพันธุ์ พันธุ์ตี้หวางกับพันธุ์ซานมู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเป็นเป็นพันธุ์ในอดีตนะครับที่ ที่เขาปลูกมาคู่กับไต้หวันเนี่ยยี่สิบสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับก็ลูกใหญ่อยู่นะครับลูกใหญ่ ไอ้ตัวนี้ดกด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าไม่เด็ดออกนี่หักแน่เลยนะครับ ทรงก็คล้ายๆไข่เป็ดนะผมว่า แต่ว่าผิวเขาจะหยาบนิดนึงนะครับมันจะไม่สวยเหมือน ไอ้เจ้าหิมะขาวนะครับ นี่สุกมากแล้วนะครับ อันนี้ตีหวางอันนี้ก็ ตัวตัวซานมู่นะครับซานมู่จะ ลูกยังไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นพันธุ์กระแสหลักในอดีตเหมือนกันนะครับในอดีตนะครับ มันผ่านมาแล้วผมก็เอามาศึกษานะครับ ยัง ตอนนี้มีตี้หวางซานมู่นะครับแต่ว่ายังขาดไอ้จงเย่อีกตัวหนึ่งนะครับอยากได้มาทดลองปลูกดูนะครับ ปลูกไว้ศึกษานะครับ ก็นะครับ พันธุ์ กระแสหลัก ในปัจจุบันแล้วก็พันธุ์กระแสหลักในอดีตก็ได้แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำนะครับพุทราหวานไต้หวันพันธุ์ตลาดกระแสหลักนะครับทั้ง พันธุ์ในอดีตแล้วก็พันธุ์ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นพุทราหวานที่ ฮิตฮอต ดอท คอม นะครับนิยมกันในตลาดไต้หวันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่ พุทราไต้หวันที่กล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นพุทรา เสียเทียนโฮนะครับพุทราเสียเทียนหวางพุทราชุนเส พุทราจินเถาพุทราซานมู่พุทราตี้หวางครับจะ ติดผลดกนะครับคุณภาพผลออกมาดีเนี่ยที่ไต้หวันเขาจะใช้พุทรา เกาหลางเบอร์หนึ่งหรือว่าพุทราห้าสิบในการช่วยผสมเกสรนะครับ กล่าวคือเราจะนำพุทราห้าสิบเนี่ยนะครับ ใช้ผสมเกสรด้วยการทำสองวิธีนะก็คือ เอ่อเราปลูกไว้ในสวนนะครับ อัตราหก ต่อหนึ่งนะครับก็คือพุทราหวานหกต้นแล้วก็พุทราเกาหลังเบอร์หนึ่งต้นหนึ่งนะครับ หรือนะครับ นำกิ่งพุทราห้าสิบเนี่ยไปเสียบไว้ใน ต้นพุทราหวานให้ครบทุกต้นนะครับ ก็เลือกเอาหนึ่งกิ่งนะครับ กิ่งใดก็ได้เลือกเอาสักกิ่งหนึ่งเสียบกิ่งพุทราห้าสิบไว้นะครับ ให้มันอยู่ในต้นนั้นนะครับ เพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะครับ อย่างที่นี่นะครับ ผมก็ปลูกไว้ในเข่งเนี่ยครับ ตรงนู้นก็จะมีพุทราห้าสิบต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทราห้าสิบนะครับ นู่นตรงขวดโค้กนู่นก็จะเป็นพุทราห้าสิบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพุทราหวานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พุทราหวานนะครับ พุทราห้าสิบก็อยู่ตรงนู้นนะครับสองต้นนะครับ